เองครับ ปี้อ้ายผมนะครับ ซึ่งเคารพนับถือกั๋นครับ มากล่าวหยังหื้อเล็กน้อยๆ นะครับ หื้อกับทางน้องธีรพงษ์ อ้างอิง และน้องอภิชยา สวยแท้ครับ ครับ ขอเรียนเชิญครับพี่
เสื้อลายสวยเนาะ ครับ เรียนท่านผู้ใหญ่คงบุญโชติ ถิ่นคุ้ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 นะครับ ท่านผู้ใหญ่ ข้างกันเอง เอ้ย เขาได้คนนี้หาเสียงเยอะเนาะ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่สงกรานต์ โอ้ย สงกรานต์เต็มทั่ว จำได้แต่จื้อแม่ญิงเนาะ ครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ต้อนรับป๋ารองนะครับ หลายตำแหน่ง ป๋ารองนี่ มาวันนี้น่าจะเป็นตำแหน่งประธานท่องเที่ยวอำเภอแจ้ห่มเนาะ กับผู้ใหญ่คงบุญโชติ ประธานชมรมตะกร้อ ประธาน กกตล ประธานผู้สูงอายุ ประธานหลายๆ ประธานนะครับ ก็วันนี้มาขึ้นบ้านใหม่เนาะ น้องธีรพงษ์กับ หรือน้องโย น้องโยกับน้องเอ๋นะครับเนาะ ก่ำลังฮู้เปิ้นว่าเปิ้นเป๋นคนตุ่มฝางนี่เนาะ เป๋นตี้ถามเจ้าหมู่เปิ้นว่าคนฝางอยู่เมืองปานเนาะ อยู่เมืองปานหลายปี๋ก็ครับ ผู้จัดการไฟฟ้าแจ้ห่มครับ บ้านงามนะครับ สวยเนาะ นามสกุลสวยแท้เนาะ สมกับนามสกุลเปิ้นเนาะ ก็อยู่บ้านหลังงามนะครับ ก็ผมว่าบ้านแป๋งบ้านน้อยๆ อย่างเงี้ยครับ แป๋งบ้านกระทัดรัดเนาะ เดี๋ยวนี้เขาฮู้เนาะว่าลูกหลานไปเฮียนหนังสือ ไปทำงานมีครอบครัว ออกไปตั้งโลกตั้งหลาดอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอ อยู่สองตายาย ลึกลักกับสามคน เขาแป๋งบ้านหลังน้อยๆ จะงามแล้วก็ดูแลสะอาด ดูแลได้สะดวกตวยเนาะ ก็เริ่มมาจากเนี้ยนะครับ ต่อไปธีรพงษ์เอามาเผยแผ่ตังบ้านเฮาก็ มันก็จะแป๋งบ้านอย่างนี้ คืออยู่แล้วมีความสุขเนาะ มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ ทำเลก็ดีนะครับ ตังนาเป๋นน้ำเนาะ ฮวงจุ้ยนี่ ถ้าเป๋นตังน้ำนี่ คนจีนเปิ้นถือนะครับ เปิ้นว่าจะเอากวักน้ำกวักเงินทองไหลมาเทมา ผมคิดว่าน้องทั้งสองน้อง โยกับน้องเอ๋นะครับ สมกั๋นแล้วนะครับ เป๋นคู่ชีวิตกั๋น เปิ้นมาสร้างบ้านในวันนี้ ก็เจิญหมู่ผมมาร่วมแสดงความยินดีตวย เรียนตึงหมดตึงทุกท่านนะครับ ว่าตี้ สท. หลายท่านนะครับ ว่าตี้ สท. เหลือกี่วันนะครับ แต่ผมบ่ฮู้นะ ครับ ดีใจ๋มากครับ ดีใจ๋มาก ในแต่พ่อแม่ปี้น้องตี้มาร่วมงานวันนี้ ขอหื้อเจ้าของบ้านเนาะ น้องโยกับน้องเอ๋ อยู่ในบ้านหลังนี้ มีแต่ความเจริญ โจคดี โจคดีตลอดปี๋ ตลอดไป ขอหื้อทุกท่านเช่นเดียวกั๋นครับ มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปี๋ใหม่นะครับ สาธุครับผม
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านอดีตนายกเทศบาลตำบลบ้านสา ร่ำรวย ร่ำรวยเหมือนตี้อันท่านนายกเทศบาลตำบลบ้านสาว่า ตรงหน้านี้ฮวงจุ้ยดีมากครับ มีอะหยังหลายอย่างนะครับ มีต้นบะป๊าว โลเคชั่น รู้สึกว่าดีตวยนะครับ ก็ขออวยพรให้น้องทั้งสองเนาะ มีสุขภาพพลานามัยตี้แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็หื้อสมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงนะครับ ต้องขอขอบคุณทั้งนั้นนะครับผม สวัสดีครับ
ขออภัยนะครับ ที่ว่าบ่ได้ดูแลแขกได้ทั่วถึงนะครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาจากหลายที่หลายแดนนะครับเนาะ มาจากไกลของใกล้ของนะครับเนาะ ครับ บ้านหลังนี้ครับ
ในวงคาราบาวตอนนั้นนะครับ สำหรับพวกเราคนลานดิน สำหรับเพลงนี้ก็อยู่ในอัลบั้มชุดที่ 4 ของพวกเรานะครับ อันนี้เขียนให้กับพี่แอ๊ดคาราบาวนะครับ พี่แอ๊ดคาราบาวบอกว่า โอ้ย สำเนียงมึงได้เว้ย <laughs> แล้วก็เซ็นกีตาร์ไปที่นี่ตัว โอ้ย ขอบคุณพี่แอ๊ดมากตอนนั้นนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงคารวะคาราบาวโดยคนลานดินนะครับ บทเพลงร้อยเรื่องราว เป็นคาราบาวเป็นตำนาน เสียงเพลงยังกังวาน คอยขับขานในกาลเวลา บอกเล่าถึงเรื่องราวแต่เก่าก่อนที่ผ่านมา จารึกบนคอร์ดกีตาร์ เป็นที่มาของคาราบาว
เป็นเรื่องราวของเพลงสร้างชาติ ถือกำเนิดเกิดมาบนโลกแห่งดนตรี เป็นจังหวะเพื่อชีวิตชีวีให้เพื่อนพ้องน้องพี่ต่างก็รู้กัน เมื่อเห็นเพลงว่ามีคนทุกคนจันโชดมาจนทุกวันนี้ พี่เล็กและก็พี่รีนำเพลงดีๆ คนนั้นเหนียวมันมัน หน้าอกประทานออกไปคุณฟังแบบอบอุ่น ฟังแล้วสบายสบาย สัญญาหน้าฝนของนักเกี่ยวแล้วเป็นไง ทั้งยาวทั้งใหญ่ไม่ลืมบ้านนา ดนตรีมีอยู่มากมาย แล้วแต่หญิงชายที่จะเลือกรังสรรค์ เพราะว่าดนตรีไม่มีการแข่งขัน แต่ถ้าจะให้มันต้องฟังคาราบาว เป็นเรื่องราวเพลงสามช่าที่กำเนิดเกิดมาบนโลกแห่งดนตรี เพื่อชีวิตชีวีให้เพื่อนพ้องน้องพี่ ลูกกัน เพลงว่ามีผมทุกคนจันโชดมาถึงทุกวัน
หนีเพื่อตั้งหลัก
พี่เล็กและก็พี่รี นำเพลงดีๆ คนนั้นเหนียวมัน มัน ฟังแล้วสบายสบาย สัญญาหน้าฝนคงไม่เขียวและเป็นไง ทั้งยาวทั้งใหญ่อย่าลืมบ้านนา ดนตรีมีอยู่มากมาย แล้วแต่หญิงชายที่จะเลือกรังสรรค์ เพราะว่าดนตรีไม่มีการแข่งขัน แต่ถ้าจะให้มัน
ทุกคนคาราบาว 42 ปีการเดินทางอันยาวนานบนถนนดนตรี พี่แอ๊ด พี่เล็ก พี่ลี่ ต่างก็มีอุดมการณ์เดียวกัน สรรสร้างบนเส้นเสียง ก่อสำเนียงเป็นสายสัมพันธ์ แต่งเติมให้โลกสวยงามด้วยดนตรีเหล่านั้น คาราบาว แต่งเติมให้โลกงดงามด้วยดนตรีเหล่านั้น คาราบาว ขอบพระคุณครับ คารวะคาราบาวจากพวกเราคนลานดินนะครับ อ่ะ เอิ้นได้บอกได้นะครับ อยากฟังหยังเอิ้นหยังบอกได้นะครับ ขอบคุณครับ ครับผม นี่ต่างหาก ถ้าคิวนี่แสดงว่าอร่อยละ จัดไป ขอบคุณแดนเซอร์สามสาวนะฮะ เชิญ
ว่าเขาว่าจะมาขอ เนินหน้าเดินมารอ นี่แหละหนอผู้หญิงหน้าเงิน ใครๆ ก็หน้าจุ้มจิ้ม รักเก่านี่เป็นสนิมเหลือเกิน รักซื่อเดี๋ยวนี้ต้องซื้อด้วยเงิน เขาจนเหลือเกิน แล้วใครเอาเงินที่ไหนไปขอ โอ้ ขวัญใจ ร้าย หลอกเขาว่าให้ชายผิดหวัง ขอบคุณครับ ความดังน้องนางไม่รอ ช่างเธอหน้ามนไม่สน เพราะพี่นี่คนคนจนมอซอ รักแย่เพราะเงินแจกแจงไม่พอ รักเราจึงรอเพราะรอคุณหน้า